ซื้อดินปลูกท้องตลาดทั่วไป มาผสมดินยังไงปลูกไม้บอนไซให้สวย มาดูกันครับ สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็ตามความเรียกร้องนะครับ การผสมดินนะครับ การผสมดินที่เพื่อนๆเรา ถามเข้ามาเยอะนะครับ ว่าใช้ดินอะไรปลูกนะครับผมดินจะมีหลายสูตรนะครับ แต่ผมวันนี้ผมจะทำแบบฉบับของผมนะครับ แล้วก็ทุกคน หาหาหาวัสดุ หาวัสดุปลูก ทำง่ายนะครับทำง่ายก็คือผมก็จะใช้ดินถุงทั่วไปนะครับ ดินถุงที่ ที่เราซื้อมาจาก จากร้านขายดินทั่วไปนะครับ ถุงละหก หกถึงเจ็ดถุงร้อยนะครับ เป็นดินทั่วไปนะครับ ที่เขาเขียนไว้ว่าพวกดินใบก้ามปูหรือดินอย่างอื่นอะไรประมาณนี้ครับ แต่ เรามาใช้สำหรับปลูก บอนไซโดยเฉพาะ เราจะเอาดินของเขาอย่าง เอาดินแบบ ใช้เลยไม่ได้นะครับ เราต้องมาผสมใหม่นะครับผม ก็จะมีวิธีทำแบบนี้นะครับ ของสูตรของผมเองนะครับผม ขั้นต้นนะครับ ก็ ต้นนะครับ ข้างในดินจะเป็นประมาณนี้นะครับ ดินจะเป็นประมาณนี้นะครับ จะมีอะไร ผสมอยู่เยอะแยะเลยนะครับ ทั้งใบไม้ทั้งดินทั้ง เอ่อดินเหนียวนะครับผมก็คือเราซื้อแต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ผมจะใช้วิธีนี้นะครับสำหรับที่ผมจะเอามาก่อนที่ผมจะเอามาปลูกบอนไซนะครับ ผมใช้ตะแกรงตัวนี้นะครับ เอามาร่อนก่อนนะครับ นี่นะครับ เอาห่างๆก็ได้ครับ เอาร่อน เนี่ยครับ ส่วนที่เขาเหลือใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราเราไม่ใช้นะครับ เป็นดินเหนียวนะครับ ถ้าเป็นดินแบบนี้เอาไปปลูกนะครับ การทับถมเรื่อยๆนะครับ เขาจะแน่นนะครับ ดินเหนียวนะครับทำให้รากไม่เดินนะครับ เราร่อนเอาแค่ ที่ที่ผ่านที่ผ่านไอ้ตะแกรงกองผมนะครับ นอกนั้นก็เอาไปปลูกอย่างอื่นนะครับ ไปปลูกไม้ใหญ่ๆนะครับ ได้นะครับ เนี่ยครับ ส่วนที่ได้ ส่วนที่ได้เขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ จะเป็นดิน จะเป็นดินล้วนๆ แล้วก็มีใบไม้ มีเศษไม้นะครับ จะเล็กๆนะครับ จะไม่ใหญ่มากนะครับ จะไม่ใหญ่มาก ถ้าใครอยากจะได้ละเอียดนะครับ ก็ต้องเอา เอ่อตะแกรงตัวนี้นะครับ ตะแกรงตัวนี้ให้ถี่กว่านี้นะครับผม แต่ผมสำหรับผมนะครับ ผมเอา ประมาณนี้นะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมจะทำให้ดูนะครับ คือ หนึ่งถุงนะครับ หนึ่งถุง ในส่วนยี่ห้ออะไรนะครับ แล้วแต่แล้วแต่เพื่อนๆหาได้นะครับ อันนี้ผมก็จะไม่ไม่เอาเอายี่ห้อให้ดูนะครับ ว่าเป็นเป็นของแบรนด์ไหนนะครับผม แต่ละพื้นที่จะไม่มีมีไม่เหมือนกันนะครับ ดินถุง แต่อาจจะเป็นดินคล้ายๆกันนะครับ ที่อยู่ข้างใน ส่วนมากที่เขียนไว้เป็นดินใบก้ามปูใบก้ามปูนะครับ ไม่ค่อยมีจริงนะครับ ถ้าไอ ห้าหกถุงร้อยนะครับ ใบก้ามปูจริงๆไม่มี มีแต่ใบอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เป็นเศษอย่างนี้แหละครับ เนี่ยถ้าเราเอาไปปลูกจริงๆอะปลูกไม่ได้ เนี่ยครับ หนึ่งถุงก็จะได้ประมาณนี้ อ่าหนึ่งถุงก็จะได้ประมาณนี้ แต่ ตามหลักความเป็นจริงของเขาดินเขายังเยอะอยู่นะครับ เป็นดินเยอะอยู่ เนี่ยดินยังเยอะอยู่ เป็นดินยังเยอะอยู่ แต่เขายังดีเขายังมีเป็นใบไม้ เศษใบไม้นะครับ ตรงนี้คือดินยังเยอะอยู่ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะดีกว่าตอนที่เราเอามาใช้เลย แล้วก็เราร่อนมาก็จะใช้ได้เลยเหมือนกัน อ่า แต่ของผมก็จะเพิ่ม จะเพิ่มการผสมเข้าไปอีกนะครับ อันนี้ผมผมจะไม่ผสมทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู อ่า สมมุติว่า ผมจะใช้ปลูก ต้นไม้กระถางหนึ่งนะครับ ผมก็เอาดินตัวนี้มานะครับ เอาดินตรงนี้มา อ่า ผมเอาดินตรงนี้มาประมาณนี้อ่ะ ประมาณนี้ แล้วผมมาเพิ่มคือขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวที่ผมแช่น้ำแล้วนะครับ แช่น้ำเพื่อจะเอาสารสารสารเทนนินหรือสารอะไรสักอย่างนี่นะครับ อยู่ในขุยมะพร้าวนี้ออกนะครับ แล้วก็เอามาผสมนะครับ ก็คือ อยู่ที่เรานะครับว่าเราจะไปปลูกไม้แนวไหนนะครับ ก็คือ อาจจะครึ่งต่อครึ่งหรือว่าขุยมะพร้าวน้อยกว่าก็ได้ครับ อ่า ผมอาจจะเอาขุยมะพร้าวน้อยกว่า อ่า ขุยมะพร้าวน้อยกว่า แล้วก็มาผสมกันครับ หรือจะครึ่งต่อครึ่งก็ได้นะครับ เนี่ยครับ พอเราผสมดูแล้ว เราดูสภาพดินเรานะครับว่า เขามีการร่วนซุยขึ้นเพิ่มไหม จะจับดูแล้วจะมีความรู้สึกได้เลยว่า เขาเขาเขามีความร่วนซุยเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเขาได้ขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าว ถ้าเรายังไม่พอใจนะครับ เราก็ใส่เพิ่มเข้าไปอีก อ่า ใส่เพิ่มไปอีก ถ้าเป็นไม้ชำไม้อะไรอ่ะ สามารถใช้ขุยมะพร้าวได้เยอะนะครับ ใส่ใส่ได้เยอะนะครับ แล้วก็ อ่ะนี่ครับผมจะให้ดูนะครับ เนี่ยเขาจะร่วนซุย พวกดินพวกอะไรเขาจะน้อยลงแล้วแล้วเขาก็เราเราก็จะมาเพิ่มเป็นขุยมะพร้าวเพิ่มนะครับเนี่ยการลดน้ำก็จะ การลดน้ำก็จะเขาจะโปร่งนะครับเขาจะโปร่งโปร่งดีกว่าตอนตอนแรกๆนะครับ โปร่งกว่า โปร่งกว่าตอนนี้นะครับตอนนี้มีแต่ดินเลยอันนี้คือดินดินกับใบไม้นะครับ แล้วก็เรามาเพิ่มของขุยมะพร้าวเข้าไปเขาก็จะดูโปร่งหน่อย ประมาณนี้นะครับก็สามารถเลี้ยงได้แล้วนะครับพวกบอนไซหรือว่าเป็นไม้เล็กๆที่เราปลูกนะครับผม ตัวนี้คือสามารถใช้ได้กับไม้ ไม้ชำไม้จัดรากนะครับได้เลยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกหรือมูลไส้เดือนนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ใส่มะพร้าวสับนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือใช้ได้อันดับหนึ่งแล้ว แต่สำหรับคนที่เอาไปปลูก เอ่อ ไม้บอนไซเล็กๆนะครับ ให้เพิ่ม หินภูเขาไฟไปอีกนะครับ เพิ่มหินภูเขาไฟไปอีกอ่ะสมมติว่าเราแยกย่อย ย่อยอันนี้ผมจะไปปลูกไม้บอนไซที่ผมใส่กระถางแล้วอ่ะผมใส่ปุ๊บ ผมก็ใส่ หินภูเขาไฟเพิ่มไปอีก เพื่อความโปร่งนะครับเพื่อความโปร่ง อ่า เพราะว่าถ้าไม้ทั่วไปเราจะไม่ใส่หินภูเขาไฟนะครับเพราะว่ามันมันสิ้นเปลืองเฉยๆนะครับ แต่พอเราเอาไปปลูก ไม้บอนไซที่อยู่ในกระถางจริงที่เราจะปลูกแล้วอย่างเงี้ย เราเพิ่มเนี่ยครับเพิ่มหินภูเขาไฟไปอีกนะครับถ้าใครหาไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่นะครับผม ถ้าใครหาไม่ได้ก็ไม่ต้องใส่นี่ครับเขาก็จะ ร่วนซุยเพิ่มเข้าไปอีก ทำให้รากเขาเดินดีแล้วก็น้ำไม่ขังนะครับเวลารดน้ำนะครับเวลารดน้ำน้ำไม่ขังนะครับ ถ้าเราใช้สำหรับ ไม้ที่รากเดินดีแล้ว เราก็สามารถใส่ เอ่ออันนี้ขี้วัวแห้งนะครับขี้วัวแห้งได้เลยหรือว่ามูลไส้เดือนนะครับใส่ผสมไปได้เลยนะครับว่าเราใส่เยอะใส่น้อยนะครับอันนี้ก็คือผมเอามาเอามาทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ แล้วเราก็เลือกว่าไม้เราไปปลูกไม้อะไรเราควรใส่ปุ๋ยอะไรเข้าไปผสมกับดินนะครับ อันนี้ก็อยู่กับ เพื่อนๆนะครับว่าเราจะปลูกยังไงอ่ะอันนี้ก็ได้อีกเป็นหนึ่งชนิดนะครับคือเป็นดินขุยมะพร้าวแล้วก็หินภูเขาไฟ อ่า ส่วนตัวนี้เป็นแค่ดิน ที่เราร่อนออกมาแล้วก็เป็นขุยมะพร้าวก็จะ ได้เป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ปลูกไม้ที่แบบว่าไม่ต้องจัดรากนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับรากเขาเราจะปลูกให้เขาโปร่งๆหรือว่าไม้ เอ่อเขาเรียกว่าไม้อะไรไม้ฟอกอากาศนะครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ ให้ทำแบบนี้อ่ะผมจะทำเป็นตัวอย่างแค่ แค่นิดเดียวนะ สมมุติว่าผมจะปลูกหนึ่งกระถางนะครับผมก็เอาดิน เอาดินที่เราร่อนนะครับมาใส่ ดินที่เราร่อนมาใส่ ขุยมะพร้าวไม่ต้องแล้วนะครับขุยมะพร้าวไม่ต้องแล้วเพราะว่าเราใส่ไปแล้วอ่ะเอาวางตรงนี้เห็นนะ อ่ะปึ๊บ รากเดินดีแล้วสามารถใส่มูล มูลไส้เดือนหรือขี้วัวแห้งอ่ะผมใส่ขี้วัวแห้งเข้าไปอ่ะ อยู่ที่เราอยู่ที่เราว่าจะใส่ดูดูว่ากระถางเราเล็กหรือใหญ่นะครับผม แล้วก็เพิ่ม มะพร้าวสับไป เพิ่มมะพร้าวสับไป เพิ่มไปแล้วแต่เรานะครับเราอยากจะให้เขาโปร่งแค่ไหนนะครับเราก็ ผสมนะครับ ผสม ผสมเข้าไป เนี่ยขั้นตอนนี้ก็คือเป็นมะมะมะพร้าวสับเล็กนะครับเป็นเป็นเป็นมะพร้าวสับเล็กผมแช่น้ำแล้วเรียบร้อยนะครับแช่น้ำเพื่อจะเอาสารออกก่อนนะครับผม เนี่ยครับก็คือเขาจะโปร่งมากขึ้นนะครับอันนี้ก็สามารถ ปลูกได้สำหรับไม้ที่เราไม่ต้องจัดรากหรือเป็นไม้พวกเอ่อไม้ฟอกอากาศนะครับเนี่ยอย่างนี้ เพราะว่าเขาจะโปร่งนะครับ ถ้าไม้ฟอกอากาศยิ่งใส่ มะพร้าวสับไปเพิ่มยิ่งยิ่งดีครับเพราะว่า เขาจะไม่เน้นดินเยอะนะครับไม้ฟอกอากาศ เขาก็จะ เน้นพวก พวกพวกอย่างเงี้ยครับพวกมะพร้าวสับพวกอะไรอย่างนี้นะครับ พอเราลดน้ำไปบ่อยๆนะครับดินเขาจะแน่นถ้าเราใช้ดินเยอะนะครับจริงๆเขาไม่ได้ใช้ดินเยอะนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับอันนี้ก็ สรุปแล้วดินถุงหนึ่ง สรุปแล้วดินถุงหนึ่งนะครับ ได้ประมาณสามสูตรถึงสี่สูตรนะครับอ่ะ สูตรแรกก็คือ เป็น เป็นร่อนแล้วอ่าร่อนแล้ว ร่อนไม่ต้องใส่ขุยมะพร้าวนะครับ อันนี้ร่อนไม่ต้องใส่ขุยมะพร้าว แต่ตัวนี้ ร่อนเสร็จปุ๊บใส่ขุยมะพร้าวก็จะไปปลูกสำหรับพวกไม้ชำหรือไม้เราจะจัดรากเล่นรากนะครับที่จะไม่ต้องใส่มะพร้าวสับนะครับผมต่อไปเป็นขั้นอีกขั้นหนึ่งก็คือเพิ่ม เพิ่มหินภูเขาไฟเพื่อจะให้เขาโปร่งมากขึ้นนะครับสำหรับไม้ที่เราเป็นไม้จบไม้อะไรแล้วนะครับ อ่าไม้จบไม้ที่เรารากเดินดีแล้วนะครับก็จะปลูกเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าต่อมา เป็นแบบที่ใส่ ใส่เอ่อมะพร้าวสับนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไม้ที่ ไม้ที่ไม่ต้องไปยุ่งกับรากเขาแล้วเพราะว่า ถ้าเป็นไม้จัดรากผมจะไม่ใส่พวกมะพร้าวสับนะครับเพราะว่ารากเขาจะไปชอนชัยอยู่ในอยู่ในมะพร้าวสับแล้วก็เวลาเราจัดรากเราจะดึงรากเขาออกยากนะครับ ทำให้รากขาดนะครับก็เลยไม่ต้องใส่นะครับอ่าก็จะแบ่งแบ่งเป็นชนิดของของดินปลูกไปนะครับผมส่วนปุ๋ย อยู่ที่เรานะครับจะเป็นปุ๋ยขี้วัวแห้งแล้วก็มูลไส้เดือนหรือว่าปุ๋ยเคมีเป็นปุ๋ยเอ่อออโมโคสนะครับเหลืองๆนะครับปุ๋ยละลายช้านะครับอย่างนั้นก็เราต้องดูว่าเป็นไม้ที่เรารากเดินดีแล้วหรือยัง เราสมควรที่จะใส่ปุ๋ยหรือยังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นไม้ชำ ยังไม่มีรากไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยนะครับไม่ต้องใส่ปุ๋ย เอ่อทั้งมูลไส้เดือนทั้งขี้วัวแห้งก็ไม่ต้องใส่นะครับผม เนี่ยครับที่เพื่อนๆถามมานะครับอันนี้ผมมาทำคลิปให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมหรือใครสงสัยอะไรยังไงนะครับทักมาถามผมได้นะครับอันนี้เป็นดินเอาแบบง่ายๆนะครับสำหรับคนที่เราหาได้ตามท้องตลาดทั่วไปแล้วก็เราเอามาผสมใหม่นะครับถึงจะดีถึงจะใช้ได้ดีนะครับไม่ใช่ว่าเราไปเปิดถุงแล้วเอาไปใช้เลย เอาไปใช้เลยก็คือดินของเขาอ่ะ มันสำหรับปลูกไม้อีกชนิดหนึ่งไม้เป็นไม้ใหญ่ไม้ที่เอาลงดินอย่างเงี้ยได้ครับแต่สำหรับไม้บอนบอนไซอ่ะจะไม่ได้นะครับ ถามว่ามีสูตรไม้บอนไซอีกเยอะแยะไหมมีเยอะแยะนะครับแต่ผมเอาสูตรที่ประหยัดสุดแล้วถ้าเป็นดินพวกดินญี่ปุ่นดินอะไรมาผสมอย่างเงี้ย ดีครับแต่ว่าราคาก็อีกแบบหนึ่งไปแต่อันนี้เราหาได้ในท้องตลาดทั่วไปนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เนี่ยครับก็จะมาดูนะครับว่า โอเคนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับมีสาระดีๆยังไงเดี๋ยวเอามาแชร์ให้เพื่อนๆได้ได้ชมได้ศึกษากันนะครับสวัสดีครับ